สวัสดีครับ การเขียนเกมโดยใช้ Godot Engine เวอร์ชัน4 นะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือการใช้ภาษา GDScript นะครับในการใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อให้เกมของเราเนี่ย จากที่เราได้ดีไซน์ไว้นะครับ ก็สามารถทำงานได้และเป็นเกมได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับ การเขียนเกมโดยใช้ Godot Engine เวอร์ชัน4 ในการพัฒนาเกมนะครับ จะมีภาษา GDScript ซึ่งเป็นภาษาของตัว Godot Engine นะครับ อันนี้เราจะข้ามมาที่หน้าจอในส่วนของ Editor นะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นหน้าจอที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ส่วนหน้าต่างทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างที่เราใช้สำหรับ การ debug ตัวโปรแกรมนะครับ เพื่อดูค่าต่างๆ ในขณะที่โปรแกรมทำงาน นะครับ โดยใช้ตัว breakpoint นะครับในการหยุดตัวโปรแกรม เพื่อเห็นภาพของการอธิบายการทำงานของโปรแกรมได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะใช้ 2 หน้าต่างนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่โครงสร้างของตัวโปรแกรม GDScript นะครับ ลักษณะโครงสร้างของ GDScript จะเป็นลักษณะการเขียนโปรแกรมในเชิงวัตถุครับ ก็คือการเขียน ตัวโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีการสืบทอดนะครับจากคลาสที่ทาง GDScript ก็เตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่งจะถูกเรียกว่าโหนดนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายประเภทนะครับ เช่น โหนด 2D หรือโหนด 3D เป็นต้นนะครับ ส่วนเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องมีการสืบทอดคลาส จากทางที่ GDScript ก็เตรียมไว้ให้ก็เพื่อเป็นการลดความยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ในการที่เราจะ พัฒนาโปรแกรมในการทำเกมของเรานะครับ เช่นการ render หน้าจอนะครับ การแสดง Windows ต่างๆเนี่ยเป็นต้นนะครับ โหนดที่เราสืบทอดมาก็จะมี method หรือมี property ในการจัดการ ในเรื่องยุ่งยากซับซ้อนพวกนี้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะการเขียนโปรแกรมในภาษา GDScript นะครับ จะเป็นลักษณะของการเขียนคำสั่งเป็นบรรทัดคำสั่งนะครับ การทำงานก็จะทำงานจากบนลงล่างนะครับ ลักษณะของการกำหนดขอบเขตของบล็อก บรรทัดคำสั่งต่างๆนะครับ ก็จะถูกกำหนดโดยการใช้วิธีการเยื้องนะครับ จากย่อหน้านะครับ เป็นลักษณะของการเยื้องตามลำดับขั้นนะครับ ลำดับของการเยื้องย่อหน้านะครับ ตัว Editor ก็จะแสดงด้วยนะครับเครื่องหมายของ ตัวคั่นย่อหน้าไว้ให้เราสังเกตได้นะครับ จะมีจำนวน 1 2 3 ตามลำดับนะครับ ในส่วนของขอบเขตก็จะแสดงด้วยเครื่องหมายลูกศรชี้ลงบวกลูกศรชี้ลงนะครับ วิธีสืบทอดคลาสของ GDScript ครับ เราจะใช้ keyword ที่ชื่อว่า extend นะครับ ตามเว้นวรรคและตามด้วยชื่อ node นะครับ ในการ สืบทอดคลาสที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ในตัวอย่างโปรแกรมที่เราจะใช้ในการอธิบายนะครับ เราก็จะสืบทอด มาจากคลาสที่ชื่อว่า node นะครับ ในบรรทัดที่ 1 เราก็จะเขียนโปรแกรมว่า extend เว้นวรรค node นะครับ องค์ประกอบหลักของคลาสนะครับของ GDScript นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ สร้าง method ในการเป็นฟังก์ชันในการทำงานนะครับของตัวคลาสนะครับ หลักๆที่ทาง คลาสที่เราสืบทอดมานะจะเรียกใช้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีที่สำคัญอยู่2 method ก็คือตัว ready นะครับ method ready และ method process นะครับ โดย method ready เนี่ยก็จะทำงานเพียงครั้งเดียวนะครับเมื่อคลาสถูกเรียกใช้นะครับ ส่วน process เนี่ยจะทำงานวนซ้ำนะครับ ตลอดที่โปรแกรมทำงานนะครับ ใน section ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายการประกาศตัวแปรนะครับแล้วก็ชนิดตัวแปรต่างๆ ที่ทาง GDScript เขาเตรียมไว้ให้เราใช้งานนะครับ ก็ จะมีให้ทราบตัวแปรพื้นฐานหลักๆนะครับ ที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ ใน section นี้ครับก็จะเป็นเรื่องของตัวแปรในภาษาของ GDScript นะครับ ซึ่งเราจะประกาศตัวแปรได้เนี่ยผ่าน keyword ที่เรียกว่า var นะฮะ w โทษนะ var var และเว้นวรรคตามด้วยชื่อของตัวแปรนะครับ ซึ่งตัวแปรเนี่ยจะมีการทำงานพิเศษอย่างหนึ่งคือมีลักษณะของการทำงานที่เป็น dynamic ได้ คือ 1 ตัวแปรเนี่ย เราจะสามารถเก็บ Data Type ได้หลายประเภทนะครับในโปรแกรมเดียวกันนะครับหรือเราจะกำหนดตัวแปรโดยกำกับชนิดของข้อมูล ประเภทของตัวแปรเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เราจะเริ่มประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรแรกที่ชื่อว่า game name นะครับ ก็พิมพ์ ในบรรทัดที่ 3 นะครับ var เว้นวรรคตามด้วยชื่อของตัวแปรนะครับ game underscore name นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม run โปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็จะมาหยุดอยู่ที่ breakpoint ที่เรากำหนด ก็คือใน method process ที่วนซ้ำนะครับ ก็จะทำแค่ครั้งเดียวแล้วหยุดที่ breakpoint นะครับ จะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ในหน้าต่าง debug นะครับ ก็จะเกิดตัวแปรที่ชื่อว่า game name ขึ้นมานะครับ โดยค่าเริ่มต้นเนี่ยจะถูกกำหนดให้เป็น null นะครับ ก็เพราะว่า ตัวแปรที่เรากำหนดนะครับ จะเป็นลักษณะของ dynamic นะครับ เพราะเราไม่ได้กำกับ data type ของตัวแปรไว้นะครับ ตัว GDScript เองก็จะมองว่าตัวแปรตัวนี้จะเป็นตัวแปรแบบ Dynamic นะครับ จุดเริ่มต้นของเขาก็ จะเป็นลักษณะของ Object ค่าที่ได้ก็คือ none นะครับ ก็จะเป็นค่าที่ เราสามารถเช็คทาง logic ได้นะครับ การกำหนดตัวแปรในลักษณะนี้นะครับ จะอยู่ใน เลเวลเดียวกันกับ extend หรือฟังก์ชันนะครับ สังเกตดูในหน้าต่าง debug นะครับ ตัวแปรเนี่ยจะอยู่ใน section ของ member นะครับ ก็คือเป็นสมาชิกหนึ่งของคลาสนะครับ หรือในทางการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเราจะเรียกเป็น data member นะครับ สังเกตดูจะมีอีก section หนึ่งที่เราเห็นก็คือ section ที่เป็น local นะครับ ลักษณะของตัวแปรที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เราจะต้องสร้างนะครับให้อยู่ใน ขอบข่ายของบล็อกการทำงานของโปรแกรมใด method ใด method หนึ่ง เช่นใน method ของ ready ใน method ของ process หรือใน method ที่เราสร้างขึ้นเองก็ได้นะครับ ตัวแปรก็จะปรากฏในลักษณะที่เป็น local นะครับ ส่วนตัวแปรอีกลักษณะหนึ่งก็คือตัวแปรลักษณะของ global นะครับ เราไม่สามารถกำหนด global อยู่ในตัวโปรแกรมโดยตรงได้นะครับ แต่เราจะมีกลไกในการทำตัวแปร global นะครับ ซึ่งจะ ได้อธิบายใน section ถัดๆไปนะครับ ส่วนการกำหนดค่านะครับให้กับตัวแปรที่เราสร้างขึ้นนะครับ เราสามารถทำได้ผ่านเครื่องหมายเท่ากับครับ และตามด้วยค่าที่เราจะใส่ให้กับตัวแปรของเรานะครับ กรณีนี้เราจะใส่คำว่า hello นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรชนิด string นะครับ เมื่อเรากด run นะครับ ในหน้าต่าง debug นะครับ ก็จะ ปรากฏ ค่าของข้อมูลที่เราใส่ให้กับตัวแปรเข้าไปนะครับ ก็จะเกิด ค่าของข้อมูล hello เนี่ย ปรากฏเป็นข้อมูล ของตัวแปร game name นะครับ ในส่วนของตัวแปรที่มีลักษณะ อยู่ในขอบข่ายขอบเขตของ local นะครับ ถ้าเราสังเกตดูก็จะเห็นตัวแปรหนึ่งก็คือ delta นะครับ ซึ่งเป็น ตัวแปร local ของ method ที่ชื่อว่า process นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองสร้างตัวแปรที่เป็น local นะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน process นะครับ เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าตัวแปรที่อยู่ในตัว method เนี่ยก็จะเป็นตัวแปร local นะครับ ซึ่งจะ มีความแตกต่างจากตัวแปรในลักษณะที่เป็น member นะครับ ใน method process ให้เรา enter นะครับ ลงมาบรรทัดที่ 9 นะครับ เราจะสร้างตัวแปรนะครับ ที่ชื่อว่า message นะครับ และกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับ ก็พิมพ์ var เว้นวรรคนะครับ ตามด้วยชื่อตัวแปรที่ชื่อว่า message นะครับ ใส่ค่าให้กับตัวแปรนะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ตามด้วยค่าที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เช่นคำว่านักเล่นเกมนะครับ เป็นภาษาไทยได้นะครับ GDScript ก็จะรองรับนะครับการที่เราใส่ ภาษาไทยเข้าไปโดยตรงนะครับ ในตัวแปร Game Name อันนี้เราก็ลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อเห็นภาพของการทำงานกับภาษาไทยนะครับ เมื่อเรากด run ตัวโปรแกรมนะครับ สังเกตดูที่หน้าต่าง Debug นะครับทางด้าน ขวามือนะครับ ค่าตัวแปรต่างๆที่เราเปลี่ยนแล้วเรา สร้างเพิ่มเข้าไปหรือใส่เข้าไปเนี่ย ก็จะปรากฏอยู่ในหน้าต่าง Debug นะครับ ก็จะเห็นภาพว่า ตัวแปร message เนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวแปรของ local นะครับ ในส่วนของ game name ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสวัสดีนะครับ ซึ่งเป็น Data ในส่วนของ Member นะครับ ตัวแปรนะครับชนิด string เราสามารถ เพิ่มลูกเล่นนะครับให้กับเขา ในการประมวลผลนะครับ เช่นการเอา string 2ตัวมาต่อกันนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลในชนิด string เนี่ยเราจะสามารถใช้ operator นะครับ หรือเครื่องหมายบวกนะครับในการเอา string 2ตัวมาต่อกันได้นะครับ ตัวอย่างเนี้ย เราจะใช้ game name นะครับมาต่อกับ ข้อความที่ชื่อว่านักเล่นเกมนะครับ เมื่อเรารันโปรแกรมดูอีกครั้งนะครับในหน้าต่าง debug ก็จะปรากฏนะครับว่า ตัวแปร message เนี่ยข้อความ 2 ตัวก็จะต่อกันเป็นสวัสดีนักเล่นเกมนะครับ มีจุดที่เราจะต้องสังเกตนะครับ ตัวแปรในลักษณะที่เป็น local เนี่ย จะถูกมองเห็นได้เฉพาะ ในกรอบหรือในขอบเขตของตัว method หรือฟังก์ชันนั้นๆ เท่านั้นนะครับ กรณีถ้าเราเรียกข้ามตัวฟังก์ชัน หรือ method นะครับ ตัวแปรดังกล่าวเนี่ย จะไม่ถูกมองเห็นนะครับ ลักษณะของโปรแกรม GDScript ก็จะแจ้ง error ให้เราทราบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ เรียกตัวแปร message นะครับ ที่เป็นตัวแปรลักษณะ local เนี่ย โดยเรียกจากตัวฟังก์ชัน ready นะครับ ใน method ที่ชื่อว่า ready นะครับ ให้เราเพิ่มบรรทัดคำสั่งเข้าไปนะครับ โดยสร้างตัวแปรประกาศตัวแปรนะครับ ที่ชื่อว่า init_message นะครับ และกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับ โดยค่าที่เรากำหนดให้กับตัวแปรเนี่ยให้เราใช้ตัวแปร local ที่ชื่อว่า message ครับซึ่งเป็นตัวแปร local ของ method ของ process นะครับ สังเกตดูว่าโปรแกรมก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็ GDScript เองก็จะแจ้ง message ที่เป็น error ให้เราทราบนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะเรียกตัวแปร local ในลักษณะที่ข้ามฟังก์ชันได้นะครับ อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับที่อาจเกิดขึ้นได้ก็คือการประกาศตัวแปรของเราเนี่ยชื่อของตัวแปรนะครับไปซ้ำกับชื่อของ ตัวแปรของคลาสที่เราสืบทอดมานะครับ กรณีเช่นนี้ก็จะไม่สามารถที่จะประกาศตัวแปร ในชื่อที่ซ้ำกับ คลาสที่เราสืบทอดมาได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ตัวแปรชื่อ name เนี่ยคลาสของ node ก็จะมี ตัวแปรที่ประกาศไว้ในชื่อนี้ด้วยนะครับทำให้ ถ้าเราจะประกาศตัวแปร ที่เราสืบทอดมาจาก node ประกาศชื่อ name ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ใน section ถัดไปเรายังอยู่กับเรื่องของการประกาศตัวแปรนะครับ ซึ่งตัวแปรของ GDScript ก็ยังมีตัวแปรอีกหลายส่วนนะครับ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ ใน section นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ ทำ comment นะครับให้กับตัว สคริปต์ของ GDScript ของเรานะครับ ซึ่งความสำคัญของการทำ comment นะครับ ก็มีอยู่หลายส่วน หลักๆที่เราจะใช้ก็คือยกตัวอย่างเช่นการคอมเมนต์ บรรทัดคำสั่งในบางคำสั่งนะครับ ที่เราไม่ต้องการให้ตัว GDScript ทำงานนะครับ เราสามารถใช้เครื่องหมาย sharp นะครับกำกับไว้ที่หน้า ของตัวบรรทัดคำสั่งนั้นๆนะครับ คำสั่งที่เราทำการคอมเมนต์ไว้แล้วก็จะ ไม่ถูกทำงานใน GDScript นะครับ ส่วนอีกหนึ่งความสำคัญก็คือ การทำคอมเมนต์ในลักษณะที่เป็นการอธิบาย ตัวโปรแกรมนะครับ เมื่อทำโปรแกรมขนาดใหญ่เนี่ยเราจะได้ สามารถจดจำนะครับ หรือมาดูภายหลังเนี่ยจะได้เข้าใจได้ว่า ตัวแปรที่เราประกาศไว้หรือฟังก์ชันที่เรา ได้เขียนไว้น่ะมัน ทำหน้าที่หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับ อีกหนึ่งวิธีในการทำคอมเมนต์ที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือการ กำกับไว้ที่ท้ายบรรทัดของคำสั่งนั้นๆนะครับ ซึ่งก็สามารถกระทำได้เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่เราสามารถหยิบมาใช้งานได้นะครับ ก็คือตัวแปรที่เราไม่ได้ประกาศเอง แต่เป็นตัวแปรนะครับที่ คลาสที่เราสืบทอดไว้เนี่ยมีตัวแปรที่ประกาศไว้แล้วนะครับ เราสามารถ เรียกมาใช้งานกับ ตัว GDScript ที่เราสร้างขึ้นได้ครับ แต่เราจะไม่สามารถนะครับประกาศตัวแปร ซ้ำกับตัวแปร ที่มีอยู่แล้วนะในคลาสแม่ที่เราได้สืบทอดมานะครับ การประกาศตัวแปรลักษณะนี้ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ใน section ถัดไปนะครับยังเป็นเรื่องการประกาศตัวแปรนะครับ และก็ข้อสังเกตต่างๆ ในการใช้งานนะครับ ใน section นี้เป็นการอธิบายการทำงานของตัวแปรในลักษณะที่เป็น dynamic นะครับ เริ่มต้นที่ฟังก์ชันของ process นะครับ เราจะกำหนดค่าให้กับตัวแปร game name นะครับ โดยการกำหนดค่าเนี่ยเราจะกำหนดค่าที่แตกต่างจาก ค่าเดิมที่เป็นค่า string นะครับ เราจะเริ่มจากการกำหนดเป็นตัวเลขเข้าไปนะครับ สังเกตดูว่าเมื่อเรารันโปรแกรมเนี่ย ค่าตัวเลขเราสามารถกำหนดเข้าไปในตัวแปรที่ชื่อว่า game name ได้นะครับ output ที่หน้าจอ debug เนี่ยจะขึ้นเป็น 108 นะครับ ในกรณีของเลขที่เป็นจุดทศนิยมนะครับ เราก็ยังสามารถกำหนดเข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ boolean ก็ ยังสามารถกำหนดเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายลักษณะของ ความเป็น dynamic ของตัวแปรนะครับ ถ้าเราไม่ได้กำหนดหรือกำกับ Data Type ไว้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ ค่าของตัวแปรที่เป็นลักษณะของ Object ครับ ก็คือ Vector 2 นะครับ คราวนี้หากเรากำหนดกำกับ ประเภทของตัวแปรไว้ด้วยเป็น string นะครับ เราทำได้โดยใช้เครื่องหมายโคลอนนะครับ ตามชื่อตัวแปรและ ชนิดของตัว Data Type ก็คือ string นะครับ สังเกตดูนะครับเมื่อเรากำหนด game name นะครับ โดยใส่ตัวเลขที่เป็นเลขจำนวนเต็มเนี่ยโปรแกรมก็จะฟ้อง error นะครับว่าไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการทำงานของตัวแปรในลักษณะที่เป็น static และ dynamic นะครับ ซึ่งก็ นำไปเลือกใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อให้การควบคุมโปรแกรมนะครับ หรือการเกิดบั๊กในโปรแกรมเนี่ย เราสามารถควบคุมได้นะครับ ใน section ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการใช้ตัวแปรในชนิดที่เป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งจะมีทั้งตัวเลขจำนวนเต็มและตัวเลขจุด ทศนิยมนะครับ ซึ่งการกำหนดค่าให้กับตัวแปรประเภทนี้นะครับ ก็ ลักษณะของตัวเลขทั้งสองลักษณะเนี่ยจะสามารถใส่เข้าไปในตัวแปรที่เรากำกับ type เข้าไปได้ด้วยนะครับ แต่ตัว Data เนี่ยก็จะมีการแปลงค่านิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อควรระมัดระวังนะครับในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ